ได้เวลากินแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ทำเองนะคะ เพื่อนๆ ทำน้ำสต๊อกใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาเราจะกินก็ เอามาต้มทีละถ้วยนะคะ เส้นหมี่เราก็ซื้อแบบแห้งไว้มะระ อืม แซ่บค่ะ ตุ๋นตีนไก่กับโครงไก่ไว้ให้เปื่อยๆนะคะ อืม ลูกร้องอยากเข้าบ้าน ปรุงรสด้วยมะนาว ตีนไก่เปื่อยๆ อร่อย ความเปรี้ยวใช้มะนาวนะคะ ใช้มะนาวแทนน้ำส้ม หอมค่ะ คอไก่ เราตุ๋นจนเปื่อย อืม แคบหมู เจียวเอง อืม หลายวันแล้วยังกรอบเลย แรกว่าจะทำแคบหมูสมุนไพรกิน ไม่มีเวลาหั่นหอมเจียว งานเยอะ